สวัสดีค่ะ ชื่อมิลินค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำหนึ่งค่ะ อายุสิบอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวการธีราวัชรทัศนากุล อายุ สิบเก้า ปี
อะไรโดนใจที่ทำให้มาออดิชั่นล่ะคะก็อะไรที่มันเป็นโอกาสสำหรับความฝัน มันก็น่าลองที่จะทำวันที่ออดิชั่นรอบที่สองใช่ไหมคะ ตอนนั้นว่าก็ตื่นตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็ถามว่าแบบทำอะไรที่มหาลัยบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่ตื่นเต้นหนูก็พูดอะไรออกไปก็ไม่รู้หนูเป็นแกนสันทนาการ มาแนวทางแล้วก็เลยเต้นฮิปโปให้พี่เขาเพลงหนึ่ง ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 เอ้าฮิปฮิปแล้วก็ออกมาก็อุ้ยทำอะไรลงไป มันมันดูตลกอะไรเงี้ย มันอาจจะดูไม่สวยหรือเปล่า
私は耐えてる憧れていたステージ台が運勢握手とね駅の中。
คืออยากลองอะไรพวกนี้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าเป็นคนขี้อายมากก็เลยไม่กล้าสักที คือพ่อกับแม่ชอบชอบให้หนูกล้าแสดงออกอยู่แล้ว เพราะว่าหนูขี้อายตั้งแต่เด็กๆเขาก็เป็นห่วงตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าแบบเอ้ยจะกล้าแสดงออกไหมอะไร
แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า
ถ้าแบบไม่ลองมาสักตั้งสักทีนึงก็ปล่อยให้อายุมากไปเรื่อยพอจบมหาลัยปุ๊บถ้าไม่ลองทำเลยหนูจะมาเสียใจทีหลังไหมนะอย่างน้อยถ้าหนูทำปุ๊บเออหนูไม่ติดหนูก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเราอาจจะไม่ได้เราลองแล้วแต่เราอาจจะไม่ได้เหมาะมาทางสายนี้จริงๆเนี่ยค่ะ
สิบสี่ครับ เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดครับ
ผ่านคืนละวันโดยลำพังเท่าไร เรื่องดีและร้ายที่เจอมากมายคิดว่าไม่เป็นไรถ้าฉันต้องเดินคนเดียว จากวันที่ชีวิตฉันมีเธอ เชื่อไหมว่ามันต่างไปมากเลยทางนั้นที่เคยดูยาวไกลไม่น่ากลัวอย่างเคย ฉันผ่านวันร้ายได้ง่ายได้ ฉันยิ้มได้กับทุกเรื่องที่เข้ามา ทุกอย่างที่เคยเห็นในวันนี้สวยงามกว่า เพราะมีเธอ ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมทางกันไป เชื่อไหมว่าฉันยิ้มง่ายกว่าทุกวันที่ผ่านเมื่อฉันมีเธอตรงนี้ เธอทำให้ โลกนี้ไม่กว้างเกินไปและทุกวินาทีฉันมีความหมาย เพราะเธออย่าทิ้งกันไปเพราะฉันชอบที่ได้มีเธอ คืนที่มืดมนที่เคยเงียบเหงา แต่วันนี้ฉันกลับมองเห็นดาววันพรุ่งนี้ที่เคยว่างเปล่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันผ่านวันร้ายได้ง่ายได้ ฉันยิ้มได้กับทุกเรื่องที่เข้ามาทุกอย่างที่เคยเห็นในวันนี้สวยงามกว่า เพราะมีเธอ ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมทางกันไป เชื่อไหมว่าฉันยิ้มง่ายกว่าทุกวันที่ผ่านเมื่อฉันมีเธอตรงนี้ จะทำให้โลกนี้มีกว้างเกินไปและทุกวินาทีฉันมีความหมาย เพราะเธออย่าทิ้งกันไปเพราะฉันชอบที่ได้มีเธอ Better together, oh. เพราะเธออย่าทิ้งกันไปเพราะฉันชอบที่ได้มีเธอ
อยากรู้ความรู้สึกแรกตอนเจอ member ในวง ตอนเจอครั้งแรกอะ น่าจะเป็นช่วงออรอบแปดสิบ แล้วตอนนั้นก็เจอเนยด้วย ก็มองนะเออคนนี้ก็น่ารักดี แล้วก็รู้สึกเอ๊ะอยากสนิทกับคนนี้จัง อืม แค่นั้นแหละค่ะ <laughs> แล้วก็คุยกันแบบพอหลังประกาศผลเสร็จใช่ไหมคะ ก็คุยกันในไลน์แบบแลกไลน์กันแบบเฮ้ยเธอจะเซ็นสัญญาไหม เธอจะเป็นยังไง แล้วเธอจะนอนหอที่ไหนอะไรอย่างงี้ ก็เลยสนิทกันตั้งแต่นั้นมา
ทำไมสนิทกับน้ำหนึ่งเพราะว่า สวย เห็นน้ำหนึ่งแบบนั่งร้องไห้อยู่อย่างเงี้ยไม่มีเพื่อนก็เลยอยากเข้าไปคุยด้วย เพราะว่าเราเรานอนด้วยกัน ให้เลือกสมาชิกที่ชอบสองคนแล้วบอกว่าชอบอะไรในตัวเขา บวกความประทับใจครั้งแรกในตอนนี้ ถ้าเราจะไม่พูดถึงน้ำหนึ่งก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะงอนเรา น้ำหนึ่งเป็นเพื่อนที่แบบอยู่ ด้วยกันตั้งแต่แรก ๆเลยค่ะ อยู่หอด้วยกัน อยู่หอด้วยกันทำอะไรด้วยกันบ่อยมาก น้ำหนึ่งเป็นคนที่ช่วยเหลือหลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่าอยู่ด้วยกันบ่อย
ทำไมเขาบอกว่าเราเป็นเหมือนน้ำหนึ่งคือเราโจะเทียบเท่าเขาเหรอ
อุ้ยหนูไม่ไม่เลยหนูหนูไม่โจ๊ก
บางบอยไทยคน
เหมือนพี่เขาแบบ
เห็นจิ้งจก
อยู่กับพี่น้ำหนึ่งจนติดเชื้อแล้วก็เป็นเหมือนกันแล้ว
เป็นการ
เอาจริงขนาดท่าเดินยังเหมือนกันเลยอะ
มองข้างหลังขาเหมือนกันมาก ถ้าผมเหมือนกันนี่จะแบบแยกไม่ออก
เฮ้ยไม่ออก
เหมือนเหมือนฝาแฝดมาก
ตรงขายังเหมือน
ช่วงแรกๆเชอเชอจำไม่ได้แยกน้ำหนึ่งกับเนยไม่ออก
ตัวติดกันด้วย เอ้ย จริงช่วงแรกเหมือนกันมาก
ใช่ช่วงแรกๆแบบแยกไม่ออก
แล้วก็ แรกเลย
คนไหนเนยคนไหนน้ำหนึ่งดูที่สีผิวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
เนยค่ะ พูดถึงอันนี้ดีกว่า
อุตส่าห์ซื้อมาฝาก
Sun and Moon
อ๋อ
มีมีที่เราตั้งกันว่า
พูดแล้วก็เขิน
เออพูดแล้วก็เขินยังไงนะดูดิเขินหน้าดำเลย ก็นั่นแหละพูดถึง Sun and Moon จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้เคยเห็นอ่ะมันมีมันมีอันนึงอ่ะที่เป็นแฮชแท็กอันนึงอ่ะอะไรช็อกโกแลตวานิลาอะไรสักอย่าง แล้วคือให้เนยเป็นวานิลาให้นอนอเป็นช็อกโกแลตเดี๋ยว มันดำขนาดนั้นเลยเหรอ มัน มันดูท่าจะมืดอะช็อกโกแลตอะ นั่นแหละก็เลยแบบว่าอะไรอะก็เลยเปลี่ยนใหม่ก็เลยเป็น
อ่า ใช่ให้มันน่ารักขึ้น
ให้มันน่ารักให้มันดูแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอืมก็เลยเป็น Sun and Moon นี่คือแฟนฉันอ่ะไม่ใช่
ฮักเจ้าหลายหลายได้ฮักกับอายเหมือนใจได้ปริญญาเราจะมาเผาน้ำหนึ่งกันค่ะ
โพส
อย่างแรกเลยน้ำหนึ่งเป็น
เป็นคนสวยค่ะ
น้ำหนึ่งเป็นนางร้ายค่ะทุกคน
เป็นนางเอกเขาจะเป็นนางเอก
มิลินคือนางร้ายค่ะ คือน้ำหนึ่งอะค่ะเป็นคนที่อาบน้ำนานมาก
เหมือนกันละค่ะ น้ำหนึ่งอาบชาติหนึ่งเนยอาบสองชาติ
น้ำหนึ่งเป็นคนที่ รู้เพลงแบบเขาเรียกเพลงอะไรอะ เพลงหมอลำเพลงลูกทุ่งแบบเพลงโจโจอะโดยเฉพาะท่าที่แบบ ท่าที่ดึงดาวพวกเนี้ยน้ำหนึ่งแบบเซียนมาก
โจโจเบา หนึ่งสองสาม
น้องน้องเจอพี่หน้าเวที
น้ำหนึ่งขี้งอนมาก น้ำหนึ่งดูอยู่หรือเปล่า น้ำหนึ่งขี้งอนมากๆแต่ว่าน่ารักน้ำหนึ่งคอยช่วยเหลือตลอดเลย
คุณมิลินขี้งอนจริงไหมจ๊ะ ขี้งอนอันนี้ใครบอกมา <laughs> เนยปะ ตั้งแบบใน บี เอ็น เค จะงอนเนยบ่อยสุดแหละ เพราะว่าเป็นคนขี้น้อยใจ แต่จริงถึงไม่ใช่เนยก็น้อยใจนะแบบจะเป็นคนแต่ว่าจะน้อยใจเป็นเรื่องๆอ่ะจะเป็นคนที่น้อยใจ กับเรื่อง การได้รับความรักอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะอย่างเนยเนี่ยไปให้ความรักคนอื่นมากกว่าเขาเขาจะงอนตัวเองนะจ๊ะแล้วว่าล่าสุดงอนกันใช่ไหมคะเนยอ่ะส่งไลน์มาหาหนูแบบเป็นเรียงความแบบ ประมาณห้าหน้ากระดาษ เอ สี่ เอาไม่ใช่นั่นเวอร์ไป
มีช่วงหนึ่งที่งอนกันใช่ไหมแต่ไม่บอกว่าเพราะอะไร <laughs> แบบว่าเราเราเขียนเรียงความหากันแบบยาวมากเลยค่ะ ว่าแบบเนยก็ส่งไปง้อก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วน้ำหนึ่งก็ตอบกลับมายาวมากแต่ว่าเราดีกันแล้วนะคะไม่ได้งอนแบบไม่ได้งอนกันเรื่องใหญ่แต่ว่ามันก็ธรรมดา แต่ว่าดีกันแล้ว
คือหนูเป็นคนที่น้อยใจหรืองอนแล้วอะจะเงียบ จะแบบ เอ๊ะ ไม่คุยด้วยละอะไรเงี้ย แต่เนยจะเป็นคนที่ก็จะตามมาคุยด้วย ใช่ แล้วก็แบบมาเคลียร์ เคลียร์เลย ตบกันเลย อ๋อไม่ใช่ มีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนหนูไม่คุยกับเนย แต่อันนั้นอะไม่ใช่งอน แต่แค่เหมือนเล่นกับใครแล้วลืมแล้วลืมเนยมั้ง แล้วเนยก็นึกว่าหนูงอน แล้วเนยก็งอนหนูกลับ แล้วก็กลับหอก่อนเลยนะ ไปกินข้าวกับพี่ หนูก็ไปกินข้าวกับพี่แก้วกับออน แล้วโทรถามเนยออกมาจากห้องซ้อมหรือยัง เนยก็บอก เดี๋ยวหนูกลับไปกินเซเว่นหน้าหอนะ ไม่กินข้าว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เนยมันจะไม่กินข้าวอะ หนูก็คิดว่ามันต้องงอนอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> พอกลับหอไปใช่ไหม หนูก็ คือก็ไม่ใช่ไม่ได้ไปถามว่าเป็นอะไรอะ หนูก็นั่งนิ่งๆ สักพักเนยบอก ตัวเองเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เหมือนงอนแล้วก็ต้องมาง้อเอง
มิลินงอนเรื่องอะไรบ่อยที่สุด
ไม่งอน
โห น่า น่ารักจะตาย คุณมิลินเนี่ย เราไม่เคยงอนกันเลยนะคะ จริงๆ คุณมิลิน
หา
แก้มเราเยอะเหรอ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเห็นไหม
สวยจังเลยค่ะ
บ้า <laughs> เราจะมางัดเข้ากัน นี่มาให้เห็นมือ
อ่า
มา
ไปค่ะ เอายัง
พร้อมนะ หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยทำไมมัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เองอย่าโกงดิ เอายัง
มาค่ะหนึ่ง สองสาม
เออ เดี๋ยว ทัศนีทัศนีทัศนียภาพมองไม่ค่อยชัด อ้า
โอ้โหแข็งแรงมาก
อ้า ใส่ใครแน่ใครจะลงแล้วอ้า
คุณเนยผู้แข็งแกร่ง
ไม่เกี่ยวทัศนียภาพไม่ดี
คุณเนยผู้แข็งแกร่ง
อะไรอ่ะ อุ้มคนที่อยู่ขวามือ
แล้วเดินตัวเบา
อุ้มแบบเจ้าสาวอ่ะ
เอออุ้มแบบเจ้าสาวเอาให้หัวฟาดพื้นเลย
ไหวเลย โอเค โอเค สั้นๆอุ้มแป๊บเดียวนับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงสิบอ่ะ
สิบเท่านั้น
โอเค โอเคเริ่มหนึ่ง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 จุดห้า สาม สี่อ่ะมองห้า ดูหน้าเลยค่ะดูหน้าเลยค่ะเจ็ด แปด เก้าเก้าจุดเก้าสิบแปดเก้าจุดเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบ
เคยตบกับเนยมากี่ยกชนะกี่ครั้งแพ้กี่ครั้งครับ ตบอะไรอะตบจูบป่ะคะอ้าวล้อเล่น ความเหลือได้ไหม
ผู้เข้าชิงน้ำหนึ่งไทยแลนด์ฟาร์มจระเข้แห่งประเทศไทย อ่ะและน้องเนยกบอบอบจากเขียดคลองเตยนะครับ เอาเลยค่ะผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนพร้อมกันหรือยังครับ อันนี้ฝ่ายดอกนะคะฝ่ายดอกไม้แห่งทุ่งลาเวนเดอร์น้องเนยอบอบนะคะส่วนอันนี้นะคะมิลินขายหมูย่างอยู่หน้าปากซอยแป๊บนึงครับ เรายังไม่ตีละครั้งเลย
อยู่หอสามคนถ้าโมบิลเป็นลูก ระหว่างเนยกับน้ำหนึ่งใครเป็นพ่อเป็นแม่ เนยเป็นผู้หญิงน่ารักงั้นเนยเป็นแม่
เป็นพ่อเหรอ งั้นเนยพรุ่งนี้ไปกวาดห้องด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะตั้งใจทำมาหากินเอง
อาจจะเป็นของน้ำหนึ่งก็ได้ จะได้คิดถึงเนยตลอดเวลา
เห็นรถนึกว่าคุณอบส่งรถมาให้ คุณอบ <laughs> คุณอบออกยังอ่ะ คุณอบไปเพิ่งออก ส่งรถให้คุณหมีก่อน เร็วๆ รักเนยไหม รักจ้า
ถ้าให้เลือกเดทกับเพื่อนๆในวงเนี่ยจะเลือกเดทกับใคร
นี่ไง
นี่ไง นี่ไง อยู่ด้วยกันทุกวัน
เดทกันตลอดเวลา
พี่มิลินเป็นผู้ชายจะคบพี่เนยเป็นแฟนไหมครับ ไม่ครับ <laughs> อาบน้ำนาน
Jasmine Nika ที่มาทำเป็นเฉยๆคิดว่าฉันไม่รู้เลยทำเป็นบังเอิญนะรู้นะเธอตั้งใจ ที่มาคอยตัวติดฉันแต่บอกว่าเรานั้นเพื่อนกัน มองจากดาวอังคารก็รู้ว่ามันไม่ใช่ เคยดู story ตัวเองเปล่าเห็นไหมว่ามีแต่ฉันเคยเช็ค your chat บ้างหรือเปล่าก็คุยกับฉันทั้งวันแล้วฟังถึงใครบ้างเปล่าถ้าให้เดาก็มีแต่ฉันจะรับบทเพื่อนอีกนานไหมฉันว่าเธอทนไม่ไหว I see it
คุณหมีคุณหมีคุณหมีลิน อะไรดีเอาเบอร์ เบอร์สองโอเค
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม
ให้ดูยังไงยังไงก็ไม่เนียน โทรหากันทุกวันบอกว่า miss miss you อย่าทำเหมือนไม่เข้าใจ Baby what you do เพื่อนแบบใด เพื่อนแบบใด แบบนี้ฉันว่าใครๆก็เรียกแฟน แล้วเปล่า แอบถ่าย รูปฉันไว้เพียบคงคิดว่าเงียบโทษค่ะดูออก ทักมาทุกห้านาทีรู้ปะแบบนี้ฉันแปลว่าชอบ พี่อิงเขากล่าวเอาไว้นะว่าสายตามันไม่เคยหลอก ถ้าเธอนะกลัวเสียเพื่อนใช่ค่ะควรเลื่อนเป็นแฟนเขาบอก เคยดู story ตัวเองเปล่า เห็นไหมว่ามีแต่ฉัน เคยเช็ค your chat บ้างหรือเปล่า ก็คุยกับฉันทั้งวันแล้วฟังถึงใครบ้างเปล่า ถ้าให้เดาก็มีแต่ฉัน จะรับบทเพื่อนอีกนานไหม ฉันว่าเธอทนไม่ไหว I see it
น้ำหนึ่งอยู่ไหน
มีคนเหงาอ่ะ มีคนเหงา
น้ำหนึ่งมาสักที เผาน้ำหนึ่งโหเรื่องเยอะมากอะ
แต่ว่าเผาไม่ได้เพราะว่าเต็มอยู่นะ
อย่างแรกเลย
เดี๋ยวโอ้ยเป็นอย่างนี้
น้ำหนึ่งอาบน้ำนานหนูก็อาบน้ำนะ หนูก็เลยเผาไม่ได้ อ๋อ น้ำหนึ่งหลับไวมาก คือนอนอยู่นับหนึ่งถึงสิบนอนอยู่เงี้ยน้ำหนึ่งสักพัก ไปเลยไปเร็วมาก
มาแล้ว ไม่ได้ไลฟ์พรุ่งนี้นะ
เราไปเรียนมาไง
ไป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 ตั้ง
ใครๆก็เรียกแฟ
ไปโน่นไปโน่นฝั่งนู้นเขาเรียกหา
โดนเมาส์ไปแล้ว
เอาจริงเหรอ
เออ
มาว่า มาว่าพี่น้ำหนึ่งน่ารักมาก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่
เอามีเรื่องเลยเยอะมาก
โทรหากันทุกวันบอกว่า miss miss you อย่าทำเหมือนไม่เข้าใจ Baby what you do เพื่อนแบบใด เพื่อนแบบใด แบบนี้ฉันว่าใครๆก็เรียกแฟน ว่าเปล่า
เนยรับพลังจากน้ำหนึ่งมาแล้ว เนยจับมือน้ำหนึ่งมาแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเนยจะเป็นคนตอบแทนเอง
งั้นก่อนขอรับพลังบ้างได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สาย ตื่นมาก็ร้องเพลงถึงเธอ ท่องเอาไว้แต่โน้ตอย่าให้หาย กลั่นมาจากหัวใจ ขอให้เธอโปรดฟังนะคนดี ไม่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ไม่รู้ว่าหัวใจของเธอคิดถึงใคร รู้ไหมว่าฉันก็หวั่นไหว ก็ภายในหัวใจ ฉันคิดถึงแต่เธอนะคนดี ในความจริงฉันไม่อาจรู้เลย
แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อย หัวใจฉันยังเฝ้ารอและเฝ้าคอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา
น้ำหนึ่งกับหนูอะ
บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อย
เอาจริงๆก็จะมีแบบช่วงแบบงอนกันบ้างเป็นปกติของเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อยให้ใจฉันได้ชื่นช่ำ
มันก็แบบว่าเอาจริงๆเหมือนช่วงแรกที่ไม่ได้แบบมันจะมีช่วงงอนกันอะเนยเครียดมากเลยนะว่าแบบ
เมื่อเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมามองฉันสักที
แบบว่าเอ้ยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย เมื่อวันเกิดก็ส่งส่งไลน์ไปบอก Happy Birthday แล้วแล้วก็บอกว่า อย่างอนเขาบ่อยเพราะว่าเขาอะรักมากเลยนะแต่ว่าเวลาแบบตัวเองงอนเขาเขารู้สึกไม่ดี
ก็ภายในหัวใจของฉันมีแต่เธอนะคนดี
ในความจริงฉันไม่อาจรู้เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อย หัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อยๆว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อย ให้ใจฉันได้ชื่นช่ำเมื่อเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมามองฉันสักที ในความจริงฉันไม่อาจรู้เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อย หัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อยๆว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อย ให้ใจฉันได้ชื่นช่ำเมื่อเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมาในความจริงแม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อย หัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อยๆว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อย ให้ใจฉันได้ชื่นช่ำเมื่อเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอ หันมามองฉันสักที มองฉันสักที มองฉันสักที
เนยครับ น้ำหนึ่งครับ center ของเพลงนี้ครับ เนยครับ